สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะจะเล่นเกม Five Fortune Star นะคะ จากค่าย Nextspin เนาะ อ่ะ เอามา สองพัน นะคะ ก่อนอื่นเราก็ปรับกันก่อนเลยจ้า ร้อยหนึ่งไปเลยค่ะแม่ อ๋อ เทอร์โบเนาะเหมือนเดิม เดี๋ยวรีรอ ร้อยแปดสิบเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบห้า เข้าดีๆหน่อยสิ เข้าแบบปุ้มทีเดียวจัดหนักแล้วเราออกกันเลยดีกว่า อ่า มาเด้ห้าร้อย หกเกมฟรีนะคะ นี่อะไร วงล้อ วงล้อ คือไง ยังไม่ งงงๆ เลือกต้องเลือกอันไหน อ๋อ เอาไหนดี อันนี้ละกัน ร้อยแปดพันเก้า <laughs> เราก็สายมั่วซั่วๆอยู่แล้วนะคะ เราก็เลือกไปแบบไม่รู้อะไรนะคะ ด้วยความที่ไม่เคยเล่นไม่รู้ว่าเลือกอันแต่ละอันต่างกันยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ความไม่ได้ศึกษานี้ อุ๊ย โห ด้านกลางเป็นเขียวชมพูนะ อุ๊ย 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 ว้าว แรงมากแม่ หมื่นแปดแม่ จุกจุก อุ๊ย นี่หมด หมด free spin แล้วเนาะ ยังไงอ่ะ ก็ต้องเลิกไหม เราจะอยู่ทำไมล่ะคะ นี่เราก็หนอๆมาแล้วนะเนี่ย สามพัน สองหมื่นหนึ่ง โอ้โห จุก ขอจุกจุกได้จุกจุกจริง โอ้โห วันนี้สมพรปากมากนะคะ ก็พอค่ะ ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ